สวัสดีครับพี่น้องนักลงทุนทุกท่าน มาพบกับพวกเราชีวิตติดบอลอีกเช่นเคย สำหรับผลบอลเมื่อคืนนี้ก็เป็นไปตามความคาดหมาย โมนาโกเป็นฝ่ายเอาชนะไปแบบสวยงามด้วยสกอร์สองต่อศูนย์ รับเงินกันไปอีกเช่นเคย วันนี้เรามาลุยกันต่อ วันนี้วันที่เก้ากุมภาพันธ์สองห้าหกห้า พวกเราชีวิตติดบอลก็จะให้แนวทางทำเงินกันอีกเช่นเคย เรามามองกันไปที่สกอตแลนด์พรีเมียร์ลีก เวลาตีสองสี่สิบห้าคู่ระหว่างอบดีนพบกับเชลติก มาดูทางด้านเจ้าบ้านอบดีน ผลงานในช่วงหลังสุด ดูไม่ดีเลยห้านัดหลังสุดเก็บชัยได้แค่นัดเดียว เสมอสองนัดแพ้สองนัด วันนี้เชียร์ไม่ได้น่าจะแพ้คารังแน่นอน ทางด้านทีมเยือนเชลติก ผลงานในช่วงหลังสุดเล่นได้ยอดเยี่ยมมากเลย ห้านัดหลังสุดยังไม่แพ้ทีมใดเลย และยังเป็นฝ่ายได้เปรียบจากการที่เจอกันสิบนัด เป็นฝ่ายเก็บชัยได้ถึงแปดนัดเสมอสองนัด มองดูแล้วบุกมาเก็บตามแต้มกลับบ้านได้แน่นอน ราคาเปิดมาเชลติกต่อหนึ่งลูกราคานี้ไม่น่ายาก วันนี้ขอวางไปที่ ต่อหนึ่งลูกเชลติกบุกมาถล่มอบดีนคาบ้าน เก็บชัยกลับบ้านได้แน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม พวกเราชีวิตติดบอลที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์ให้กันด้วยนะครับ รักกันน้อยๆแต่รักกันนานๆวันนี้ขอลาไปก่อนพรุ่งนี้พบกันใหม่ครับพี่น้อง